ข่าวต่อไปเห็นแล้วตกใจแน่นอนคุณผู้ชม ที่ชลบุรีครับมีหญิงคนหนึ่งลักษณะคล้ายกับคนเร่ร่อน อยู่ๆนะครับเธอก็คลุ้มคลั่งครับและเหมือนอยู่ในอาการมึนเมาด้วย เปิดเสื้อตัวเองขึ้นมา แถมยังปาก้อนหินไปใส่นักท่องเที่ยวที่ Walking Street พัทยาด้วย ทางเทศกิจต้องรีบเข้าไประงับเหตุครับ นี่แหละครับ เธอคนนี้นะครับ หญิงรายนี้มีพฤติกรรมคล้ายกับคนเร่ร่อนและอยู่ในอาการมึนเมานะครับคลุ้มคลั่งด้วยเนี่ยดูท่าทาง
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
อยู่กลาง Walking Street พัทยาที่จังหวัดชลบุรีครับ เธอเนี่ยมีการเปิดเสื้อขึ้นมาโชว์อนาจารเลย จากนั้นก็อาละวาดนะฮะ มีการเตะนู่นนี่นั่นเหวี่ยงตัวไปเหวี่ยงตัวมา แถมยังโยนก้อนหินใส่นักท่องเที่ยวด้วย สุดท้ายเจ้าหน้าที่เห็นท่าไม่ดีนะครับ ก็เลยรีบเข้าไประงับเหตุ จากการสอบถามพันตำรวจตรีจิรวัตรสุคนททรัพย์ผอ.ส่วนปกครองเมืองพัทยาที่เข้าไประงับเหตุ ก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณ 5 ทุ่มครึ่งของคืนวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะที่กำลังเดินดูความสงบเรียบร้อยอยู่ จู่ๆก็เจอหญิงรายนี้ครับอาละวาดกลาง Walking Street พัทยา ก็เลยตัดสินใจเข้าไปจัดการ จากการตรวจสอบพบว่าหญิงรายนี้อยู่ในอาการมึนเมา พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับโวยวายด้วย เจ้าหน้าที่ก็เลยขอความร่วมมือให้ออกนอกพื้นที่ แต่สาวคนนี้ก็ไม่ยอมอีกไม่ให้ความร่วมมือ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจควบคุมตัวนะครับ พาขึ้นไปที่รถสายตรวจ พาไปส่งยังจุดปลอดภัยตามมาตรการรักษาความปลอดภัย และเพื่อให้เธอเนี่ยได้สงบสติอารมณ์ด้วย หลังจากนั้นก็ปล่อยตัวกลับที่พักต่อไปนะครับ